สวัสดีครับ เช้าวันที่ 3 นะครับ วันอาทิตย์สิงหา 2568 นะครับ เช้าๆมาดูขุนพลของซุ้มนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรลำพูนนะครับ เป็นพม่าลำวง พม่าลำวงแข้งหน้าโยน ตลอดเลยนะครับ มีวิ่งออก ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้า เหล็กเพชรนะครับ ตัวนี้เป็นไก่สไตล์เบอร์แข้ง แข้งดี ตัวนี้เป็นเจ้ายอดเพชร ตัวนี้เป็นไก่เหลี่ยมๆจังหวะดีนะครับ 2 กิโล 5สุดท้ายนะครับตัวนี้เจ้าสีไหนะครับไก่อายุ ดีนะครับถ่ายแล้วนะครับ ต่อหักสองข้างนะครับ นี่ครับ วันนี้จะนำ ไปสู้ศึกนะครับ ครับผมขอบคุณครับ